เมื่อกี้ปะเอาใหม่เอาใหม่
ถอยก่อน
ดูซีนเมื่อกี้กินก่อนฉันไม่ดี
กินก่อนนิสัยไม่ดี เมื่อกี้ไงพี่แอนหยิบพี่ต้นกำลัง
ไม่ไม่เมื่อกี้เห็นอยู่
กินก่อนนิสัยไม่ดี
พร้อมแล้วเร็วเร็วเร็วมามามา
อ่ะ
อาจุงอาจุงอย่าบังกล้อง
กล้องอยู่ไหนอะเหมือนรู้เลย
นั่งไงกล้อง
อยู่นี่อยู่นี่
อาจูลึกไปซักผ้าไปอาจู
เออเลือกไปหาโชคเลยเอาอาโชคเลือกอาจูไปเก็บสิ
โชคคุณ
พร้อมยัง
พร้อมค่ะ
สามสี่สวัสดีค่ะนาย
Hello Hello
นายโอรักนายนะคะ
สังหลักวังนี้
เอาอะไรอ่ะ เอาพูดแบบสำเนียงฝรั่งเลยแบบพูดไม่ชัดเลยอะค่ะ
สำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้นะคะก็อาหารที่จะมาแนะนำสำหรับเมนูนี้ก็
ชื่อเหมือนตุ๊กกี้เนาะ
ไม่ออกมากกว่า
อะไรติดฟันอยู่กับใครวะ
สำหรับสำหรับเมนูวันนี้นะคะที่จะแนะนำนะคะก็มาจาก ครูซีพี นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับเมนูแรกนะคะที่จะแนะนำนะคะที่จะ present ให้กับทุกคนนะคะได้ลิ้มลองกันก็คือ
ข้าวเอ้ย <laughs> ติดติด ข้าวรักหน้าไก่ค่ะ
หรือไร้ราก fresh chicken ค่ะ
เมนูที่สองเลยอาอาอาแม่มาเฮ้ย
Chicken ป๊อปไฟเม็ด mango
โอ้ ไก่ป๊อปผักเม็กมะม่วงค่ะมะม่วงก่อนจะสุกนี่นางนะฮะก่อนจะไล่มา
ใช่แล้วเขาไม่ได้ใช้มะม่วงสุกทางหรอกค่ะเขาไม่ได้ใช้มะม่วงเขาใช้เม็ดมะม่วงค่ะ
อ่ะ เม็กมะม่วงก็ต้องกินมะม่วงก่อนถึงเอาเม็กมาได้นะคะ
มะม่วงหิมพานต์เราเอาออกมาได้เลยค่ะเม็ดมันอยู่ข้างนอกค่ะ
อ๋อค่ะ อ๋อเหรอฮะโอ้ไม่เคยไม่ไม่เคยไม่เคยชาวสวนค่ะโอ้ยอยู่แต่วงเรือง
อันนี้นะคะ บอยบอยว่าต้มปะ บอย บอยบอยยำบอยมิก ฟิตทับทิม
โอ้ แม่รู้เป็นคนประเทศไหนเนี่ย ต้มยำปลาทับทิมค่ะขอปลาจะโตนี่ให้อาหารนางนะคะเปลืองกว่าปลาตัวหนึ่งอีกค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะสำหรับต่อไปนะคะเกี๊ยวชิมชิมปะ เกี๊ยวชิมราดซอสเอ่อ ออย
ออยงา
งา
เกี๊ยวกุ้งรากซอกน้ำมังงาค่ะน้ำมังงานี่มันต้องใช้จากอะไรก่อนนะต้องเอารถไปขับกองหรือเปล่า
ช้างช้างช้าง
ไม่เกี่ยวไม่เอามุกนิ้วขอผังกูไม่เอากูไม่เล่นขอผัง
เราไม่ใช้น้ำมันพืชนะคะเราใช้น้ำมันงา
ค่ะกว่าจะบีกออกมาได้งาแต่ละเม็ดนี่กว่าจะได้น้ำมันมัน
งาแต่ละเม็ดคิดดูนะคะงาแต่ละเม็ดเม็ดแค่นี้ต้องบีบ อย่างนี้
โอ้ว่าพังดีกว่าค่ะ
พัง พังค่ะ สำหรับเมนูต่อไปนะคะ chicken ห่อซีวิต
ฮะอะไรนะ
ไก่
ซีวิต
ซีวีด
ซีวิต
โอ๊ย
โอ๊ย
ไก่ห่อสาหร่ายค่ะสาหร่ายนี่ต้องดำไปทะเลลึกแจกล้อเมนะคะกว่าจะเอามาได้
แล้วไก่แต่ละตัวกว่าที่ได้นะคะเราต้องวิ่งไล่กันอยู่ทั้งวัน เพราะไก่มันสุขภาพดีจริงๆเราต้องวิ่งไล่ค่ะมันวิ่งหนีค่ะ สำหรับเมนูสุดท้ายนะคะผลไม้สำหรับวันนี้นะคะก็คือ mango and
อ้าวน้องทีมน้องทีมค่ะ
ทำไมสำเนียงเป็นงั้นอ่ะ
ใช่ค่ะ เปลี่ยนเลย
เฮ้ย
อ้าวลืมค่ะ สำหรับสำหรับผลไม้นะคะ
โอ้ไม่ งแล้วเลือกเป็นลูกครึ่งแน่ๆเลยพวกกินข้าวดีกว่าเดี๋ยวก่อนสวัสดีถ้าผู้ชมก่อนค่ะ
ขอขอบคุณเสื้อผ้าที่ที่กองจาก
อย่าค่ะอย่าเพิ่งกินจบยังยังไม่จบรายการเลยค่ะ
กินกล่องนิสัยไม่ดีเลยเอออ่ะลือ
เออยังแมวปกเสร็จแล้วพักพริก
อีงิ้ว
ยำฉ่าอีปากเหม็น
อีงิ้วชื่อฟ้องนางว่าแกมีชู้
โอ้ป้องไปเลยค่ะไม่มีหลักฐานกูไม่กลัวหรอกจะให้กูลงบ่อเหรอฮะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของอัวสองคงแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะแล้วเจอกันใหม่ในเมนูหน้า
เฮ้ยก็จะเป็นประเทศไหนกันแน่วะเนี่ย
แล้วเจอกันใหม่ใน next menu นะคะ
ค่ะเอา
เสื้อผ้าบอกยังขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรจาก Body Glove
บอดี้กบค่ะ
ใช่แล้วค่ะเด้อ
ถุงมือร่างกาย
ถูกต้องค่ะขอบคุณมากค่ะ
ใครสอนภาษาอังกฤษมั้งวะ
ขอบคุณมากค่ะหลินไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กินกินกิน
กินก่อนที่ใส่ไม่
กินกล่องที่ใส่ไม่ดี
เปรี้ยวปะ
เฮ้ยเด็ดมาก
เด็ดอร่อยมาก
เด็ดมาก
จิ้มจิ้มนี้เลย
เด็ดอ่ะ
โอ้ ยอ่ะแย่นะป่ะ
เอาเอาช้อนราดเอาช้อนราด
อื
อยากเปรี้ยวอ่ะ
มเด็ดมากดินก็ตักไปเยอะๆฉันนั่งข้างแก
นั่งอยู่ข้าง
พี่หลินนั่งหัวโต๊ะ
ที่เขียนนิทาน
พี่นั่งหัวโต๊ะนั่งตรงนี้